หมายเลข4ก็คือ อันนี้บลูเบอร์ชีส อันนี้ lingon อะไรวะ ลืมละ lingon mousse นะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ก็เป็นแอปเปิลแอปเปิลชีส แล้วก็เป็นพายชีสแอปเปิลอีกนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไอศครีมกับแอปเปิล แม่น้อยเอามาให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าแม่น้อยจะบ่กินเป็นบางตัว แล้วก็จะกินเป็นบางตัวเพราะว่าแม่น้อยกินชีสบ่ได้นะคะ เหมือนแม่พินแม่พินก็นั่งกุมหัวแล้วค่ะ ทุกคนมามีความสุขไหม ตายค่ะ เมาเรือค่ะ นี่ก็ตายแล้วค่ะ นับน้ำนิ้วเจ้าของแล้วค่ะ เหลือแม่น้อยกับพ่อใหญ่ค่ะนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มันอร่อยอะลูก แต่ป้ากินไม่ได้ มันมีชีสนะ ก็จะกิน มันมีชีสนะคะ ก็จะกินแค่บางอย่าง ตัวนี้มันก็จะเป็น บลูเบอร์ชีส แอปเปิลชีส lingon mousse โอเค lingon mousse กินได้ โอเค ส่วนสามอย่างเนี่ยบ่กินนะคะเอามาให้เบิ่งดู
Globalt.
Nej, jag inte säga till det igen bara. แอปเปิลเค้ก แรกที่เหลือบ่กินนะคะ กินกินไปเลยค่ะย่านขี้แตก เอามาต่อด้วยไอศครีมเลย Har du ta? Det var gott det. ไอศครีมกับแอปเปิลดอง เอ้ยไม่ใช่ ไอศครีมกับแอปเปิลเชื่อมเนาะ อืม คันมีนคัน เย็นแก้ว ไอ้แม็ก ฮะ ได้ พี่น้องกระดาษใบนั้นให้หน่อย แซ่บค่ะแซ่บ อันนี้เป็นอะไรวะเดี๋ยวก่อน ตัวเหลืองๆคืออะไรวะพิน ไอ้แพรฮะ แพรร่อนใช่ไหม ไอศครีมกับแพรร่อน
Tackar, tackar.
อืม นี่หวงความนะไม่เก็บจานดูมือนะคือยังไม่เสร็จเอามือกองมาก่อน แครอทอร่อย อันนี้แครอทแครอทเชื่อม
ไม่ใช่ ไม่ใช่แครอท
แครอท
ใช่เหรอ ว่ามันเป็น มะละกอ
ไอ้ถาดที่เราไปเอาอ่ะ มันจะมีองุ่นเขียว ไม่ใช่ แอปเปิลเขียว แอปเปิลแดง แครอทแล้วก็แครอท จบไปด้วยแบบมองมองมึนมึนรักนะ จุ๊บจุ๊บ